วันนี้นะครับเราก็จะมา test นะครับในส่วนของบราวใหม่นะครับประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับก็จะเป็นบราวธาตุมืดนะครับแล้วก็เป็น Ranger สายพลังนะแล้วก็เป็น Ranger ที่เป็นตัวแท้งนะครับก็สำหรับการ test ใน step แรกเนี่ยแอดมินก็จะ test ร่าง 8 ดาวธรรมดานะครับเลเวล 140 นะครับแล้วก็จะ test ในด่านธรรมดานะครับก็คือด่าน 396 แล้วก็ 408 นะครับสำหรับความน่าสนใจของ Ranger ธาตุมืดตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill หนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับเรียกได้ว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยนอกจากแทงแล้วเนี่ยก็คือยังตีทะลุ buff แล้วก็ตีทะลุอมตะด้วยนะครับแล้วก็ skill ต่อมาเนี่ยก็จะสร้าง damage นะครับ 3,200%ของพลังโจมตีในพื้นที่เลยนะครับเรียกว่าทั้งเป็นแทงแล้วก็มี damage ติดมาด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ skill ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับแล้วก็อันดับต่อมาเนี่ยก็จะเชิญนะครับในส่วนของวิญญาณปีศาจนะครับหรือว่าจะมีเป็นสัญลักษณ์นะครับตัว summon นะครับที่เป็นรูปปีศาจนะครับขึ้นมาใน skill ตัวนี้นะครับซึ่ง skill ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีความสามารถนะครับในการต้านนะครับพายุทอร์นาโดนะครับตรงนี้ก็จะเห็นผลชัดนะครับใน PVP นะครับที่มันจะมีใช้ในเรื่องของการพายุหมุนนะครับของทั้งฝั่ง bot นะครับที่จะมาเล่นงานเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงในส่วนของการต้านพายุเนี่ยอาจจะต้องไป test เพิ่มนะครับใน PVP อีกทีนึงนะครับก็ในด่านธรรมดาเนี่ยมันก็อาจจะแบบดูได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการต้านพายุนะแต่ว่าเดี๋ยวเราสามารถดูได้ในส่วนของ summon นะครับว่ามันออกมาถี่แค่ไหนแล้วตัว summon เนี่ยมันมี damage ไหมครับเดี๋ยวเราจะรู้ได้จากการ test ในด่านหลักนะครับแล้วก็สิ่งน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความสามารถนะครับ barrier สมบูรณ์แบบนะครับก็คือว่า Ranger เนี้ยมันก็จะมีการกาง barrier นะครับที่เรียกว่า barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยออกมานะครับเป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับศัตรูนะครับเวลามาตีเราแล้วเรากาง barrier อยู่นะครับตรงนี้ก็จะไม่สามารถนะครับทำอันตรายกับตัว Ranger ได้นะครับแต่ว่า barrier เนี้ยเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 วินาทีนะครับสำหรับเกียร์ที่ติดนะครับแอดมินก็จะขอติดเป็นเกียร์7ดาวไปเลยนะครับก็จะเป็นเกียร์7ดาวเลียวนาร์ดนะครับซึ่งเป็นเกียร์ปกตินะครับที่สามารถสุ่มได้นะครับในกาชานะครับก็อาวุธเนี่ยแอดมินจะติดเป็นค้อนนะครับแล้วก็รีออฟซีเป็นพลังโจมตีกายนะครับส่วนช่องกลางนะครับก็จะใช้เป็นห่วงยางหน้าร้อนนะครับก็จะออฟซีนะครับเราก็จะใช้เป็นพลังชีวิตนะครับแล้วก็ในส่วนของประดับนะครับเราก็จะใช้เป็นกล่องเครื่องมือเรียวนาร์ดนะครับก็จะมีออฟซีนะครับในส่วนของการลดแร่นะครับที่แอดมินจะรี option ไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มีเกียร์7ดาวนะครับแล้วก็อาจจะใช้เป็นเกียร์ฟรีนะครับแอดมินก็จะแนะนำให้เป็นค้อนนะครับรองเท้านะครับแล้วก็กระเป๋านะครับตรงนี้มันก็สามารถเอามาติดเจ้า Ranger ตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าในส่วนของระยะ cooldown เนี่ยมันก็อาจจะนานนิดนึงนะครับก็จะอยู่ที่9วินาทีนะครับที่เป็นการสร้าง Ranger ใหม่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีเกียร์ลดเกิดหรือเกียร์7ดาวหรือ8ดาวนะครับที่ค่าดีๆนะครับก็ลองมาติดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ฟรี6ดาวเนี่ยแอดมินก็จะแนะนำเป็นตามที่บอกไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา test ในด่าน 396 กันเลยนะครับ 396 เนี่ยเราก็จะดูในเรื่องของ damage นะครับเป็นหลักนะฮะเพราะว่ามันจะมีบอสใหญ่นะครับแล้วก็มันจะมีขีดนะครับที่เป็นในส่วนของพลังชีวิตของบอสนะฮะที่เราสามารถจะนับจำนวนครั้งของการตีได้นะครับก็แอดมินก็จะวางตัวบาวผู้นำสารนะครับ8ดาวธรรมดานะครับไว้ที่ทีม 1 ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะกดเป็น auto นะแต่ว่าก็จะไม่ได้แบบเร่ง speed นะครับนี่เราก็ปล่อย Ranger ออกมานะ barrier สมบูรณ์แบบก็ยังไม่ได้กางนะครับ นี้ summon skill นะครับที่เป็น summon ปีศาจนะครับก็ถูกปล่อยออกมาเลยนะเคาะไป1ทีแล้วนะเคาะไป2ทีนะครับ ตัว summon นะครับมันก็เนี่ยครับก็จะมีอยู่หลายแถวนะครับแล้วก็จะช่วยกันนะครับตัวมอนนะครับไม่ให้เข้ามาสมทบกับตัวบอสใหญ่นะครับแล้วก็มี damage ด้วยนะครับถ้าสังเกตเนี่ย damage นะครับระยะ skill ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่360ช่องนะครับก็เรียกได้ว่าจะตีลึกเข้าไปถึงยังกองหลังนะครับ skill ก็จะข้ามนะครับ มี barrier สมบูรณ์แบบกลางออกมานะครับแล้วก็จะเคาะประมาณ 7 ครั้งนะครับก็ตัวบอสใหญ่นะครับก็จะไปสวรรค์นะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถไปตีป้อมได้นะครับเบื้องต้นนะครับในส่วนของ skill แล้วก็ damage เนี่ยคือถือว่าออกค่อนข้างดีนะครับอันนี้ขนาดเป็นตัว 8 ดาวธรรมดานะก็เดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะครับในด่าน 408 กันนะสำหรับ 408 เนี่ยตัวมอนนะครับมันจะออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าข้อดีเนี่ยเราก็จะได้ดูในส่วนของระยะ skill เนี่ยได้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่า skill เนี่ยตกลงว่ามันข้ามไปยังด้านหลังจริงๆหรือเปล่านะครับ ก็จะใช้เป็นตัวบาร์ผู้นำสาม8ดาวธรรมดาเหมือนเดิมนะครับนี่ปล่อยออกมาแล้วนะปล่อยออกมาแล้วนะครับก็มาเจอกับมอนนะมอนก็จะมีอยู่ประมาณ4แถวนะครับนี่สังเกตนะครับตัว HP ของมอนนะครับมันก็จะลดลงนะครับไปถึงด้านหลังนะครับตรงนี้ระยะ skill เนี่ยก็คือถือว่าข้ามนะครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นในส่วนของ barrier สมบูรณ์แบบนะครับนี่มีการมาอีกแล้วนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นความสามารถของ Ranger นะครับสำหรับความน่าจะเป็นของ barrier เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 50%นะครับในการออกความสามารถนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ออกมาทุกตัวนะครับเราดูจาก damage นะแล้วก็มันมี stun ด้วยนะครับทำให้แบบศัตรูเนี่ยชะงักด้วยนะครับแล้วก็ระยะ skill เนี่ยจากที่ดูเนี่ยก็จะ 360 ช่องนะครับแล้วก็ skill จะข้ามนะครับเราสังเกตได้จาก damage นะครับที่มันข้ามไปยังบอสที่อยู่ทางด้านหลังนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ barrier สมบูรณ์แบบกลางมาอีกแล้วนะนี่ขนาดเป็นร่าง 8 ดาวนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของ skill ความสามารถนะครับความถึกความอึดนะครับสมกับเป็นสายแทงค์นะครับแล้วก็มี damage นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รอไป test นะครับเราได้ผลเป็นยังไงเนี่ยก็ลองแชร์คอมเมนต์กันมาได้นะครับในใต้โพสต์นี้ของแอดมินนะครับก็เดี๋ยวมีข้อมูลแลกเปลี่ยนหรือแอดมินอาจจะตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปนะครับก็สามารถคุยกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวแอดมินนะครับจะลองมา test นะครับตอนที่สลับเป็นร่าง hyper สีชมพูแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลองมาดูนะครับว่ามันจะเก่งขึ้นแค่ไหนนะครับพอเป็นร่างสีชมพูชมพูหรือว่าร่าง hyper นะครับมันก็จะมีในส่วนของ skill ที่2นะครับแล้วก็จะมีความสามารถที่2นะครับขึ้นมาด้วยนะก็เดี๋ยวลองมา test กันนะครับ